ผู้ชมคะนอกจากจะเป็นรุ่นโตๆเนาะที่เป็นวัยรุ่นแล้วมาประกวด
วันนี้เป็นยุวชนเด็กสาวสว่ยอายุเท่าไหร่ครับลูก
ใช 8 ขวบปะคะ9 ขวบเนาะ
9 ขวบวันนี้คุณลูกมากับคุณแม่เป็นยังไงคุณแม่วันนี้พาลูกมาประกวดเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ ก็วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นแทนคุณลูกมากเลยนะคะ ที่แบบว่ากล้าแสดงออกแล้วก็ได้ ผู้ใหญ่ใจดีที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
คนไหนสนใจก็อย่าลืมมาประกวดได้นะตั้งแต่8 ขวบเป็นต้นไปก็ยังรับสมัครอยู่นะหลายๆคนตอนนี้มาอย่างน้อยก็เป็นการจุดประกายแล้วก็เป็นการเริ่มต้นด้วยหลายๆคนที่ยังไม่มีชั่วโมงบินอาจจะกลัวอยู่อะไรต่างๆอยู่
อ่า
วันนี้ถ้าเกิดคุณมาเริ่มคุณมาได้เรียกว่าการซึมซับในสิ่งที่คุณสามารถได้รับไปครับ
เหมือนน้องเมื่อเช้านี้น้องตื่นเต้นมากเนาะ
อ่า
ครั้งแรกค่ะอาจารย์
เดี๋ยว ถามความรู้สึกน้องนิดนึงว่าเรียนมาทั้งวันแล้วรู้สึกยังไงบ้างกับการเรียนในวันนี้
รู้สึกสนุกค่ะ
อาจารย์ซันใจดีไหมคะลูก
อย่าถามสิ <laughs> อย่าถาม
ใจดีค่ะ
เด็กโกหกไม่เป็นนะคะคุณผู้ชมคะ
โอเคครับและนี่คือความรู้สึกของเด็กๆที่มาเรียนอบรมกับประกวด
โอเคครับ ค่ะ
VJ Idol ค่ะ
Idol Search นะคะ